ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ตะวันพาโชค Channel เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับมื้อวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่6กันยายน67ลาวพัฒนาออก462 846ครับเลขล่างก็ออก28เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นะครับวันศุกร์ที่6กันยายน2567ลาวพัฒนาเซียนไชยวานบนล่างวิ่งลูด9กับ8กับมา8เนาะพี่น้องเนาะเก้าหลุด ครับเพิ่นเน้นให้82 84 92 94ครับ FC ไปเอาตัว92 29เนาะพี่น้องเนาะ ส่วน28 82บ่เอา ว่ามันมาดูว่าซั่น <laughs> เอางวดนี้มาเบิ่งนำกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ เว้าหลายก็สมัครน้ำลายเจ้าของ <laughs> ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะ จันทร์ที่9ครับ ครับเซียนไชยวานพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง3 กับ 4นะครับ ครับ2 3 4 6 7 8นะพี่น้อง ครับ สิมีมา4 6ตัวเก่าที่พี่น้องนี่ ครับจับคู่พี่น้อง3 3 6 3 7 3 8นะครับ4 4 6 4 7 4 8นะครับ จับเต็มๆกันนี้มี28นี่พี่น้อง แต่คนเอาจับซ้ำนี่พี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวในรุ่งเอาว่าเอาน้ำออก
ครับเน้นสี่หางนะพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ วันจันทร์ที่ 9 กันยายน 2567นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนไชยวาน ขับบนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 ขับชุดเต็มกับ 2 3 4 6 7 8นะพี่น้อง ครับแต่พเนียนที่ 3 กับ 4 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7ครับ4 7 4 8นะพี่น้องเนาะ ครับกันนะพี่น้องเนอะ3 3 4 4นะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเนอะงวดที่ผ่านมากะเข้าตัวกลับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้มักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดคอยสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม